เพื่อนๆครับวันนี้ผมมาอัปเดตมุมมองที่น่าสนใจ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆเนาะทิศทางของ Bitcoin หลังจากนี้จะเป็นยังไง เพราะเหตุผลอะไร ลองไปติดตามรับฟังพร้อมทั้งอัปเดตเอาคอยกันด้วยเนาะพร้อมแล้วก็ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเช่นเคยนะครับก็อื่นนะครับเพื่อนๆใครที่ดูช่องของผมอยู่ตอนนี้นะครับปุ่มกดไลค์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดให้ผมหน่อยจะดูในคอมพิวเตอร์หรือมือถือผมขอแค่กำลังใจแค่นี้จริงๆครับกดปุ๊บแล้วก็อย่าลืม subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยเนาะครับเพื่อนๆผมก็ได้พูดถึงหลายๆมุมมองไปแล้วเนาะวันนี้ผมมาอัปเดตทีละ step ทีละ step นะครับมุมมองแรกก็คือในส่วนของ triangle นะครับผมได้บอกว่ามีแท่งกลับตัวเป็นแท่งเทียนที่จะพุ่งขึ้นต่อ ก็มีแท่งเทียนแท่งนี้ แต่ผมมองว่าการขึ้นรอบนี้เป็นการขึ้นเพื่อที่จะลงต่อนะครับผมก็เลยทำระยะเวลาไว้ให้เนี่ยทำระยะเวลาไว้ให้นะครับภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อสำหรับ Bitcoin นั่นเองมี volume ที่ลดต่ำลง และผมก็มองว่าช่วงปัจจุบันเหมือนกับช่วงซ้ายมือตรงนี้นะครับซึ่งการพุ่งขึ้นมาตรงนี้ high high แต่ว่า volume แรงซื้อเนี่ยมันลดลงนะครับผมก็เลยมองว่าการขึ้นรอบนี้จะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อได้อยู่ ซึ่งแท่งเทียนกลับตัวก็เริ่มมาแล้วนะครับก็คือเป็นแท่งแท่งนี้นั่นเองเป็นแท่ง bearish engulfing อย่างในอดีตตรงนี้ก็เป็นแท่ง rejection ตรงนี้นะครับก็เริ่มส่งสัญญาณแล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่ถือ spot อยู่นะครับยังไม่ได้หลุดเส้นค่าเฉลี่ยแบบเต็มๆแท่งยังไม่ได้ปิดแบบเต็มๆแท่งเนาะถ้าปิดเต็มแท่งเมื่อไหร่อันนี้ใครถือ spot ก็ควร cut แต่ถ้าตรงนี้ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้อง cut เพราะว่าเราลุ้นที่จะ rebound ปรับตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับอาจจะไปค่อย ที พี ตอนที่เขา rebound ก็ได้ ต่อไปนะครับก็เป็นประเภทของแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงแท่งกลับตัว อันนี้เกิดขึ้นใน time frame week นะครับพร้อมทั้งอะไรครับแรงซื้อจากตรงนี้จากแท่งนี้พุ่งขึ้นมาทำ higher high แต่ว่า volume เนี่ยลดต่ำลงแบบเบาบางมากๆเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเป็นสัญญาณ bearish divergence ที่เกิดขึ้นใน time frame week ซึ่งผมก็ได้มีการเตือนไปแล้วนะครับหลายวันที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ฝั่งของแท่งเทียนเองนั้นก็เป็นแท่งกลับตัวที่เกิดขึ้นเริ่มชัดเจน แล้วก็แท่งแดงๆแท่งนี้ก็เกิดขึ้นใน time frame daily ขึ้นมาแล้วนะครับรวมถึงแท่งใน time frame week เนี่ยเห็นไหมครับเป็นการแท่งที่ทิ้งไส้เทียนเอาไว้เยอะๆเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังในภาพใหญ่ๆนะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้วันนี้แต่อาจจะเกิดขึ้นภายในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้ สอง สัปดาห์ต่อจากนี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังและผมก็เอามาเตือน เพื่อนๆคงจะถามว่าแล้วเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยผมจะวางแผนการเทรดยังไงดีเลยครับแอดก่อนอื่นครับใครที่คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปของผมเนี่ยนั่นก็คือจะอยู่ใต้คลิป YouTube ของผมเนาะเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์นี้นะครับหรือจะอยู่ใต้คอมเมนต์ของผมนะจะมีลิงก์ของผมอยู่นะครับเมื่อเพื่อนๆคลิกลิงก์แล้วสามารถมาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ห้อง Discord เนาะผมจะมีวางแผนเทรดฟรีตลอดชีวิตนะครับสำหรับใครที่คลิกลิงก์ OKX เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขต่างๆ ตามนี้นะครับก็เป็นการฝากเงินและก็การเทรด ด้วยนะครับ มาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยเนาะโอเค แผนของผมเนี่ยจริงๆ ผมวางแผนไว้หลากหลายกรณีนะครับเป็นกรณีหนึ่งนะครับนั่นก็คือผมมองว่า Bitcoin อาจจะมีการลงมาทำเพื่อเกิดสัญญาณ Divergence ก่อนเนาะคือลงมาทำ Higher Low สำหรับ อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วก็เป็นราคาทำ Lower Low ผมก็เลยได้มีการวางบอทในฝั่งของ ดี ซี เอ Future นะครับก็จะเป็น Bitcoin เอาไว้นะครับจริงๆ ผมวางไว้ทั้ง สอง แผนเลยนะทั้งฝั่งขาลงนะครับแล้วก็ฝั่งขาขึ้นฝั่งขาขึ้นเนี่ยผมก็วางโซนเผื่อเอาไว้แล้วมันไม่ใช่โซนนี้นะครับมันไม่ใช่โซนที่อยู่ในภาพนะเนื่องจากตรงนี้ผมต้องตั้งโซนใหม่นะครับอ่าผมก็เลยวางโซนไว้ว่าเออเมื่อราคาลงมาเนี่ยผมก็เลยจะวางแผนการเทรดเข้าช้อนเข้าช้อนเข้าช้อนไป ผมยังมองว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจในฝั่งของ ดี ซี เอ Future สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาคอยอธิบายในระยะเวลาต่อไปแล้วกันนะครับ ผมก็มีเข้าไว้หลายเหรียญนะประมาณ สี่ เหรียญนะครับสำหรับ ดี ซี เอ Future ทีนี้พอมาดูในภาพระยะสั้นนะผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมมองว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะต้องเกิด lower low เกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ที่ผมเข้าไปเพราะว่าผมแค่เผื่อนะเผื่อโอกาสนะครับเป็นไม้คันมือนะครับก็มีการเข้าไปเล็กๆน้อยๆผมก็เลยได้มองว่าอะไรครับเนี่ยกรอบเขียวๆที่ผมทำเอาไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะผมมองว่าอาจจะเกิด lower low เกิดขึ้นก่อน ให้มันเกิดสัญญาณในการกลับตัวเนื่องจาก Bitcoin มักจะมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ ผมก็เลยยังมองโอกาสในการ rebound ปรับตัวขึ้นไปได้อยู่ ที่มาที่ไปก็มาจากในฝั่งของสภาพคล่องนะครับยังคงมีอยู่ในกรอบ sideway ใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ตั้งแต่โซนบน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โซนล่างก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย โดยประมาณนะครับฉะนั้นแล้วก็ยังคงมองโอกาสในกรอบ sideway ใหญ่กรอบนี้ไว้อยู่นะครับมาดูที่ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเราก็จะลองวัดฟิโบนัชชีกันเลยเนาะจากช่วงจุดต่ำสุดนะครับ ว่าโอกาสที่เพื่อนๆจะเข้าช้อนจุดไหนเนี่ยจะปลอดภัยนะครับผมก็มองเป็นช่วง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เหมือนเดิม หรือราคาราวๆประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ห้า นะครับเพื่อนๆอาจจะรอโซนนี้ให้มีสัญญาณในการกลับตัวก่อนนะครับแล้วก็โซนถัดไปเป็น Fibo สุดท้ายที่ช่วงประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับประมาณ ศูนย์จุดห้าหก รอแท่งเทียนในการกลับตัวเพื่อนๆก็ค่อยเข้าเทรดก็ได้ ในฝั่งของ Solana ในภาพระยะสั้นตรงนี้ผมก็มีแผนเทรดระยะสั้นไปเนาะแต่ว่าก็เหมือนจะโดนใกล้จะโดน เอส แอล แล้วนะครับเพราะว่าผม เอส แอล ค่อนข้างใกล้เนาะก็จะเป็นช่วง low นี้ เพราะว่าผมมองเป็น triangle มันเป็นสามเหลี่ยมในการเลือกทาง ผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะเลือกทิศทางไหนนะครับซึ่งถ้าหลุดนี้ก็คงจะลงได้อีกลึกอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆก็อาจจะเป็นช่วงประมาณไหนครับ ลงมาได้ถึงประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ โดยประมาณนะครับก็จะใกล้เคียงน่าจะเป็น Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณช่วง ยี่สิบสามจุดสี่ ยี่สิบสามจุดแปด โดยประมาณ ถ้าหลุด triangle นะใกล้มากพอสมควรและก็ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดเพื่อนๆก็ลองโฟกัสแผนเทรดใหม่ แล้วก็เป็นกรณีในการ เอส แอล ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะอาจจะเป็นการ เอส แอล ที่ช่วง high ระยะสั้นตรงนี้ มาปิดท้ายกันที่ เปเป้แล้วกันเนาะผมก็มองว่าจริงๆ เปเป้เนี่ยเริ่มเข้าสู่ช่วง demand zone ที่สำคัญแล้วนะก็จะเป็นช่วงกรอบนี้นะครับเพียงแค่ว่าระยะสั้นเนี่ยยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยอยู่เนาะซึ่งก็มองถึงแนวโน้มที่อาจจะลงต่อไปก่อนนะครับแต่ว่าพอลงมาในโซนนี้เนี่ยประมาณช่วง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะครับตัวเลขท้ายจนถึงช่วงประมาณ หนึ่งหมื่น สี่พันแปดร้อย ตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่เริ่มน่าสนใจนะครับเพราะว่าอาจจะมีโอกาสเกิดสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้น เพื่อนๆอาจจะรอโฟกัสตอนที่เกิด lower low นะกด lower low เมื่อไหร่ก็ค่อยโฟกัสในการเข้าเทรดเปเป้ได้นะครับแล้วก็เป็นการ เอส แอล ที่ช่วง low เดิมไปก็ได้นะ ช่วงไส้เทียนตรงนี้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยเนาะใครที่อยากวางแผนเทรดบอทไปกับผมแบบฟรีๆนะครับตลอดชีวิตนะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ OKX จะอยู่ใต้คลิปนะครับแต่แผนบอทของผมอย่างที่ผมเอาให้ดูไม่ได้จะการันตีว่าผมจะเทรดถูกตลอดไป ไม่ได้การันตีว่าผมจะได้กำไรเสมอไปนะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่เช่นเดียวกันนะครับในการเทรด ก็มีบางเดือนที่ผมเทรดได้บ้าง มีบางเดือนที่ผมเทรดเสียมันก็ปะปนกันไปนะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจกับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับในฝั่งของบอทของผมตอนนี้นะก็คงจะรอ run ต่อไปนะครับ อาจจะใช้เวลาสักระยะนะครับ อาจจะเป็นถึงช่วงอาทิตย์เลยก็ได้นะ ถึงจะมาให้เพื่อนๆดูได้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าราคามันเพิ่งจะเริ่มวิ่งนะครับ บอทของผมเนี่ยอาจจะต้องใช้กรอบในการเทรดค่อนข้างกว้างหน่อย โอเคครับ แล้วสำหรับใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนาะ เพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ได้เลยนะครับ ตกวันละ สิบ บาทเท่านั้นเองเนาะ เป็นการให้กำลังใจผมหรืออยากจะวางแผนอัปเดตข้อมูลกับผมก็ได้นะครับ ก็ผมจะอัปเดตข้อมูลมาใน YouTube แล้วก็ Discord เนาะ ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android นะครับ กดสมัครชำระผ่าน Shopee Pay ได้เลยเนาะ ขอบคุณมากๆครับ นี่สำหรับ Bitcoin นะครับในภาพระยะสั้นผมก็มองประมาณนี้เนาะ รอให้เขาร่วงลงมาเกิด lower low จะได้มีความเสี่ยงที่ต่ำสำหรับเพื่อนๆที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใกล้จะโดน เอส แอล แล้วแหละ ก็ยังคงมองโอกาสในการร่วงลงมาและอาจจะ rebound ได้อยู่ตามสภาพคล่องที่ผมได้พูดไป ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นภาพที่มันใหญ่ขึ้น อันนี้ผมมีการอัปเดตไว้ใน Discord ซึ่งเป็น Discord ที่ฟรี เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิปได้เลยเนาะ ผมให้เพื่อนๆดูจาก trend line ของ Bitcoin ที่มีการเบรกแนวโน้มขาลง เป็นการ sideway ในภาพระยะกลางนะครับ เป็นขาขึ้นอยู่ แต่ก็ในช่วงระยะกลางต่ำลงไปกว่านั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรายังคงอยู่ในกรอบ sideway ใหญ่ๆตรงนี้สีเหลืองๆ ส่วนในภาพระยะระยะสั้นที่เรากำลังโฟกัสกันต่อจากนี้คือ เรามีโอกาสที่จะอยู่ใน trend line แนวโน้มขาลง ซึ่งจุดที่ผมจะโฟกัสนั่นคือบริเวณช่วงที่ช่องทางมาบรรจบกันนั่นก็คือช่วง trend line ตรงนี้ครับ จะอยู่ช่วงราวๆประมาณ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งถ้าเราวัดจากฟิโบนัชชีเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกับ Fibo ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ศูนย์จุดแปดแปดเจ็ด อันของ trend line ต่างๆ พอดีครับ ตรงนี้ผมมองว่าจะมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำ และก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ถ้าหากมีสัญญาณในการกลับตัวตรงนี้นะครับ ผมว่าเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำมากๆ และก็เช่นเคยครับ ในอดีต time frame week เนาะเมื่อเกิดสัญญาณในการกลับตัวผมก็เอาสถิตินี้ให้ดูอยู่บ่อยๆนะครับ ก็ร่วงได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นแล้วทุกๆอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมดครับ เพราะว่าในอดีตมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วย เหตุผลที่มาที่ไปที่ Bitcoin อาจจะมีการ rebound เพื่อที่จะปรับตัวลงต่อได้ เนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นได้จากในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย ใน Time Frame Week เช่นเดียวกันนะครับ มีโอกาสที่จะมาหา Demand Zone ที่สำคัญ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาของ ดี เอ็กซ์ วาย แน่นอนครับก็จะวิ่งสวนทางกับ Bitcoin ทำให้ราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนี่เป็นภาพในระยะยาวนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆข้อมูลในวันนี้เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของเพื่อนๆหรือเปล่า ใครมองคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกต้อง และไม่ต้องมาเชื่อผมด้วยนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ